โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะแพ้AraFamilyนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Battle Crush กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลองเล่นตัวละคร King Arthur ดูนะครับนะเป็นสายแท้งนั่นเองนะ skill ตีธรรมดาครับ1 2 3 คือไม่เหวี่ยงช้ามากนะครับเนาะแล้วก็ skill Q ครับ คือผมว่าไอตัววัวคลั่งช้าแล้ว King Arthur แม่งช้ากว่าอีกนะแล้วก็ skill C ครับ เป็นการ dash เข้าไปพุ่งชนนะครับเป็นการแบบพุ่งชน skill ประมาณนี้ปังแล้วก็ skill บัมบัมcombo ประมาณนี้ แล้วก็ spacebar ครับเป็นการ dash นะครับ dash สามารถ dash แล้วก็กดตีได้นะ dash แล้วก็ฟันประมาณนี้นะครับเราสามารถ dash แล้วก็ฟันบับบับนะครับประมาณนี้ได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวดู skill ตัวกระโดดหน่อยแล้วกันนะครับ อืดตั้มนะครับเดี๋ยวมาดู ultimate ครับ ultimate skill R ครับ Excalibur นะครับเป็นการ stun วงกว้างนั่นเองนะครับ หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูเลยแล้วกันนะครับนะว่า King Arthur เนี่ยเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวละครที่ผมลองเล่นดูแล้วอ่ะไอตัววัวคลั่งอ่ะนะคือแม่งเล่นยากมากมันมีแบบมันไม่ค่อยมีแบบ skill แบบหนีอ่ะแต่ว่า King Arthur มี dash อยู่นะ ผมก็ชอบตัวละครที่มันมี dash แต่ว่ามันตีช้ากว่าวัวอีกนะเดี๋ยวต้องมารอดูครับว่ามันจะเก่งมากน้อยแค่ไหนเล่นได้หรือเปล่านั่นเองนะ เราเล่นตัวแท้งให้เพื่อนครับ เพื่อนมี Assassin 1 tank แล้วก็ fighter นะครับ ผมมองว่าตอนนี้ตัวละครที่เก่งมากๆเนี่ยจะเป็นตัวของนักธนูตัวนี้นะครับ แดน่านะครับ มีตัวของเอลิสฮาเดสนะครับนะ แล้วก็ตัวละครสาย support ก็ฟาน่าไอตัวอะไรวะ ใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เฮอร์เมสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวละครสายตีไกลอีกตัวหนึ่งก็แบบไอพวกโพไซดอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ assassin ก็ตัวนี้นะครับแต่ว่านอกนั้นสายแท้งมันดูอืดๆมันแบบ เกมนี้มันทีม3ไงเข้าใจไหมกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยมันถ้าจะเล่นแท้งอ่ะผมว่าไปเล่น fighter ดีกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าแท้งมันก็จะมีบางตัวที่เก่งๆอยู่แหละเราอาจจะ skill play ไม่ถึงไงใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะ โอเคมาแล้วครับ
Select your starting point.
กล่องอยู่ตรงกลางเยอะนะ ตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเพื่อนลงตรงนี้เราลงตรงนี้ช่วยเพื่อนดีกว่า เราจะได้วิ่งไปเอาถุงมือนะ เพราะว่าถ้ามีกล่องแดงก่อนแล้ววิ่งไปเอาถุงมือเราของจะตึงกว่าคนอื่นไงแล้วเกมนี้ของจำเป็นนะครับมันมีผลแบบมากจริงๆถ้าเราได้ของทองอีกฝ่ายไม่มีของอะไรอ่ะเราวิ่งไปฟันทีปับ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 ตายครับตายเลย อันนี้ทีมเราอยู่ด้วยกัน2คนอีกฝ่ายก็มี2คนนะ ผมว่าเราน่าจะสู้ได้ครับแล้วก็อีกคนนึงอ่ะมันไม่รู้ไปไหนอ่ะ เราอยู่ตรงนี้ครับอีกฝ่ายหนีหมดแสดงว่าเขาคนละทีมกัน เราทีมเดียวกันเรามาอยู่ตรงนี้ครับ
I missed the air of battle.
เราเป็นสายแทงนะ ให้เพื่อนได้ของก็ได้ไม่เป็นไรครับถ้าเขาเล่นได้นะ โอเคเราเก็บหมดเลยแล้วกันครับเอ้ยได้ของม่วงครับ Legendary เป็นพอดีของแทงครับโอเคเยี่ยม
Safe areas. Let us move away
โอเค
Let us move.
ไปมือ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 โอเคเยี่ยม
Sealed item appeared.
เอ้ยเขาได้ของทองเหรอ เออเป็นไงล่ะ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 ล่วงไปหนึ่งครับเก็บไปหนึ่งเป็นไงตึงจัดมาดิมาดิเอ้ยผมมีของแบบ Legendary อ่ะเป็นสายแท้งอ่ะกด C stun เข้าไปครับอีกฝ่ายหลบได้ครับ เอ้ยเขาเก็บของแบบเขาเก็บของทองไปแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเรา โอเค เดี๋ยวเพื่อนมึงอยู่นิ่งๆดิ โอ้ยจะฮิวให้ โอ้ยแดดหลบอีกชีวิตอยู่นิ่งๆดิมึงมานี่ดิ โอ้จัดผมจะทิ้งฮิวให้เขาอะ อะไรของมันวะ เฮ้ย ถอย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  นี่ไง โอเค คาริเบอร์ตำเข้าไปครับชนเข้าไปฟันฟัน ฟัน ฟันฟัน ฟันโอเคล่วงไหมครับ โอเค ไม่ได้เหรอโอเค เพื่อนยังไม่ตายก็โอเคแล้วครับ โอเคอย่างน้อยได้ของครับมา เฮ้ย Excalibur ได้ว่ะเรามันซีซีเยอะอะไอตัวเนี้ย เรามีของม่วงด้วยครับเกาะเราได้ถึกมากไง บั้มเข้าไปบั้มหน้าเข้าไปฟัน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 อุ้ยอุ้ยถอยครับถอย คน Excalibur ตำเข้าไปฟัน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 ครับล่วงไปหนึ่งดิไปดิอ๋อผมโดนตีอ่ะ แม่งเอ้ยอะไรวะ ฟันฟันฟันเข้าไปล่วงไปดิ ฟันเอ้ยอีกฝ่ายมันตายแล้วอะแต่ว่า เลือดผมไม่มี โอเค เดี๋ยวหาเพื่อนครับโอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายไหมนี่ตายครับไปเก็บ เพื่อนตายเพื่อนตายเก็บของหนีกันนะครับ โอ้ยไอตัว assassin ผมก็แบบอะไรก็ไม่รู้ ไม่มาสักที มาแล้วเพื่อนก็ตายแล้วรอเพื่อนเกิดครับอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งบวกเหลือเกิน คือมันเป็นเกมต้องวิ่งตามเพื่อนนะครับมันแบบเล่นแบบนี้มันไม่ได้ผมว่าผมวิ่งตามเขาแล้วกัน เราโอ้โหกูติดอีกชีวิต โอ้ ผมตายนะนี่ถ้าผมตกเนี่ย โอเคเรา damage ไม่ค่อยถึงครับเนี่ยก็วิ่งเข้าไปบวกกับ 4-5 คนเนี่ยชอบเหลือเกิน ไอตอนที่แบบมีคน2คนไม่บวกตรงนี้นะครับ นี่ดาบทองดาบทองดาบทอง เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อน มีคนเก็บดาบทองไปแล้วครับเรียบร้อย โอเคมา ดาบทองอยู่ข้างบนอยู่นะ ผมมี Excalibur นะตอนนี้ ตีผมไม่เข้าดิกูถึกจัดอะตอนเนี้ย ฟาดเข้าไปดิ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 เฮ้ยของม่วงดิเป็นไงอะเฮ้ยมันเป็นอมตะว่ะเฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย เมื่อกี้มันจะตายแล้วนะมันเหมือนเป็นอมตะกึ่งหนึ่งครับเขาใช้อันติมั้ง ฟาดไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงครับแรง ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยมันตีแรงจัดเลย ผมวาร์ปหนีก่อนแล้วกันเอาชิบหายแล้วอย่างงี้ Excalibur ตำตำตำครับอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุตส่าห์หนีเสือป่าจระเข้ครับผมวาร์ปหนีมาแล้วว่ะไปเจอแบบศัตรูเฉย โอเค อูอีกคนมันแบบน่าจะได้ดาบทองแน่เลยครับตีผมแรงจัดเลยอะฟาดทีแบบปังปังปังเราแบบเกือบตายอะไอตัวฮาเดสเมื่อกี้เกือบตายเพราะว่ามันน่าจะใช้ ultimate มาเลยเป็นอมตะครับมันเลยไม่ตายนะ เราไม่มีเลือดปั๊มอะเมื่อกี้
Designating safe areas.
โอเคล่วงกันหมดครับตายโอ้โหมันคือเกมนี้มันอนอัวกันจริงๆนะ มันอนอัวแต่ว่าเฮ้ยผมว่าไอตัวอาเธอร์ก็ได้อยู่นะ ไอเนี่ยไม่มากับเพื่อนตลอดเลยอะ assassin ตัวเนี้ยไม่มากับเพื่อนอะวิ่งแบบวิ่งไปเอาตัวเองแบบหนีอยู่ๆก็แบบมึงก็ไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้งงว่ะ คือถ้ามันมาอยู่กับเพื่อนตั้งแต่แรกๆอะผมว่าเราฆ่าได้หลายตัวเลยครับจริงๆ
Designating safe areas.
เขาเก็บของนะโอเค ดีนะยังรู้ปั๊มยาปั๊มของแล้วก็หลบอยู่นะไม่ได้แบบวิ่งไปบวกนะครับ เนี่ยแต่ว่าข้อเสียคือเจอตัวละครที่มันแบบ มีแบบว่าตีไกลก็ลำบากนะ โอ้โหโดนเข้าไปติดพิษเรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบตายไหมตายไหมตายไหม โอเคเรียบร้อยนะครับก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของ King Arthur นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันกับตัวละครตัวหน้าแล้วกันเนาะก็เล่น basic แค่นี้แหละนะครับนะให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นจริงๆจังๆอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันเป็นการทดสอบอยู่นั่นเองนะครับก็หลักๆจากประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ